ผมเป็นลูกค้าพี่เขานะฮะถ้าเกิดใครสนใจถ่านอัดแท่งนะก็ติดต่อได้เบอร์โทรที่รถเนี่ยครับ
ถามหน่อยถ่านอัดแท่งเขาขายกันแบบไหนยังไงอ่ะลอง
คือส่วนมากขายเป็นโลนะพี่นะ ถ้าเกิดความแรงก็อยู่ที่ส่วนผสมของกะลาว่า ลูกค้าต้องการความแรงขนาดไหนเพราะความแรงมากๆราคาก็จะสูงขึ้น
อ๋อ
ตามความแรงของถ่าน อย่างกะลาร้อยเนี่ยก็ราคาจะสูงเพราะว่าเท่ามันน้อยแล้วก็มันจะแรงที่สุดแล้วในบรรดาถ่านอัดแท่ง
อ๋อ โอ้โห แรงไม่แรงนี่ขึ้นอยู่ที่กะลามากกะลาน้อย
ใช่ครับ
อ๋อสุดยอด
เพราะว่าตอนนี้ที่เขาผลิตก็คือกะลาเป็นส่วนผสม
แล้วถ้าสมมุติว่ากะลาหมดประเทศไทยแล้วจะไปเอาอะไรมาแทนนะ
อ๋อกะลาหมดก็แสดงว่ามะพร้าวไม่มีกินเลยครับ
อ้าวก็เกิดถ้าด้วงกินมะพร้าวหมดอ่ะแล้วทำไงทีนี้จะเอากะลาจะเอาถ่านที่ไหนอ่ะ
อ๋อก็ คงจะ จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากกะลานะมันยังมีไม้เนื้อแข็งมันก็รองลงมาจากกะลา
อ่า อ๋อเราก็ใช้วัตถุ
มันก็เป็นแรงเป็นตัวแทนได้
อ๋อเราใช้วัตถุดิบอื่นแทนได้
แทน อ่ะ ใช่แต่ว่าแรงมันก็สู้กะลาไม่ได้
อืม
แต่กะลาคืออันดับหนึ่งเลยล่ะ
โอ้สุดยอด
ไม้เนื้อแข็งก็อันดับสองรองลงมา
โอเคขอบคุณมากนะ
ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้ก็เดินทางมาไกลเดี๋ยวขอถามหน่อยทำไมถึงรู้จักอู่ปริชาติเพลาลอยเนี่ยฮะ
อ๋อผมดูในคลิปครับ
ครับ
ในคลิปก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่รู้เรื่องช่วงล่างรถเลย
ครับ
อันนี้ว่าก็เลยดูคลิปก็พอจะรู้ว่าไอ้นั่นเรียกแหนบไอ้นี่ตรงเตงอะไรเงี้ยก็คือรู้มาเรื่อยๆครับเพราะว่าไปถามใครก็ไม่ได้รู้จริงอ่ะนะชาวบ้านเนาะโน่นน่องนี่มั่งอะไรเนี่ยเราก็จริงๆเราอยากได้มืออาชีพ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเราเสียเงินไปแล้ว
อืม ครับ
คือเราอยากจะให้มันคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไป
KB ถ่านอัดแท่ง KB ย่อมาจากอะไรอ่ะ
กระสาบที่ผมเอง กระสาบ
กะสาบ
ครับผมกระสาบ
อ๋อเห็นว่ายังโสดด้วย
ก็โสด
แน่นอนนะเอาใครอยากจะเป็นใครอยากจะเป็นผู้ร่วมธุรกิจนะครับนี่ฮะเจ้าของธุรกิจยังโสด อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จัดแหนบให้ลูกค้าใหม่นะฮะ แล้วลูกค้าก็มาเปลี่ยนเต้าแหนบพร้อมกับสกีเข้าไปด้วย ชิ้นนี้เลยสวยงามพระราม8นะฮะแล้วเราก็ใส่เหล็กรัดแหนบไว้ด้านหน้าด้วยนะครับ ด้านหลังมันใส่ไม่ได้มันติดโชคไขว้นะฮะเราก็ใส่เหล็กรัดแหนบเอาไว้ด้านหน้าด้วยเพิ่มความแข็งแรงป้องกันเพื่อไม่ให้แหนบบิดนะฮะ รถลูกค้ามาตอนแรกก็แหนบบิด แหนบบิดน่าดูเลยแหละพูดง่ายๆนะฮะ แหนบเขาจะบิดเยอะ เราก็ ตีแหนบให้ตรงนะครับตั้งแหนบให้ตรงใหม่ตรงสวยๆจัดแหนบให้ใหม่ตอนแรกนะฮะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ <laughs> เขาจะบิดเยอะทั้งสองข้างนะครับแล้วก็จะมีเข็มขัดรัดต่างๆนะครับเราเอาออกให้หมดนะฮะแล้วก็ตัวล้างแหนบเราก็เอาออกหมดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราก็จัดให้ใหม่ ลูกค้าอุตส่าห์เดินทางมาไกลแล้วก็มาแวะที่อู่ปริชาติเพลาลอยนะครับขอบคุณมากๆเลยคันนี้เป็นรถถ่านซิ่งครับ ใครที่อยากจะได้ถ่านอัดแท่งนะครับ โทรสอบถามได้นะฮะ นี่ฮะโทรสอบถามได้เลย คันนี้ก็ใช้เป็นล้อบรรทุกนะครับ ล้อเท่าไหร่เอ่ยขอดูนิดนึงน่าจะเป็น ขอดูนิดนึงน่าจะเป็นล้อ14ครับใช่ครับล้อ14คันนี้เขาจัดมาแล้วนะฮะแต่ว่าแหนบเนี่ยโอ้โหเขาใช้แบบ7เซนครับกว้างๆ7เซนแล้วเขามีการเว้าด้วยซึ่งแหนบอันนี้น่าจะเป็นแหนบ6ล้อ สวยครับ6ล้อหรือ10ล้อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แหนบเขาโค้งดีเหลือเกินนะครับก็เปลี่ยนลูกยางรองแหนบไปด้วยด้านหน้าเพื่อให้เหลือช่วงเด้งนิดหน่อยนะครับ โอเคขอบคุณมากๆเลยลูกค้าฝากธุรกิจหน่อยเดเผื่อใครจะต้องการถ่านอัดแท่ง ฝากธุรกิจหน่อย
ก็คือ ผมเป็นลูกค้าพี่เขานะฮะถ้าเกิดใครสนใจถ่านอัดแท่งนะก็ติดต่อได้เบอร์โทรที่รถเนี่ยครับครับผม KB ถ่านอัดแท่งนะครับ
พิกัดอยู่ไหนอะที่ร้าน
อยู่ โรงงานอยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ครับ
แต่ส่งทั่วประเทศไหม
ส่งทั่วประเทศครับ
ใครอยากได้ทักมาเลย
ทักมาเลยครับผม
เบอร์โทรอยู่ที่ตูดรถเลยนะ
ที่จุดรอบรถเลยครับ
ถ่านเดี๋ยวถามหน่อยถ่านอัดแท่งเขาขายกันแบบไหนยังไงอะลอง
คือส่วนมากขายเป็นโลนะพี่นะ
อืม
ถ้าเกิดความแรงก็อยู่ที่ส่วนผสมของกะลาว่า ลูกค้าต้องการความแรงขนาดไหนเพราะความแรงมากๆราคาก็จะสูงขึ้น
อ๋อ
ตามความแรงของถ่าน อย่างกะลาร้อยเนี่ยก็ราคาจะสูงเพราะว่าเท่ามันน้อยแล้วก็มันจะแรงที่สุดแล้วในบรรดาถ่านอัดแท่ง
อ๋อ โอ้โห แรงไม่แรงนี่ขึ้นอยู่ที่กะลามากกะลาน้อย
ใช่ครับ
อ๋อสุดยอด
เพราะว่าตอนนี้ที่เขาผลิตก็คือกะลาเป็นส่วนผสม
แล้วถ้าสมมุติว่ากะลาหมดประเทศไทยแล้วจะไปเอาอะไรมาแทนนะ
อ๋อกะลาหมดก็แสดงว่ามะพร้าวไม่มีกินเลยครับ
อ้าวก็เกิดถ้าด้วงกินมะพร้าวหมดอะแล้วทำไงทีนี้จะเอากะลาจะเอาถ่านที่ไหนอะ
อ๋อก็ คงจะ จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากกะลานะมันยังมีไม้เนื้อแข็งมันก็รองลงมาจากกะลา
อ่า อ๋อเราก็ใช้วัตถุ
มันก็เป็นแรงเป็นตัวแทนได้
อ๋อเราใช้วัตถุดิบอื่นแทนได้
แทน ใช่แต่ว่าแรงมันก็สู้กะลาไม่ได้
อืม
แต่กะลาคืออันดับหนึ่งเลยล่ะ
โอ้สุดยอด
ไม้เนื้อแข็งก็อันดับสองรองลงมา
เอ้ยแล้วเขาจะทำนี้ทำยังไงขอทำความรู้หน่อยคือเอาไปบดเหรอหรือยังไงครับ
ก็คือเอากะลามาเป็นชิ้นแล้วก็เอามาบดก่อนให้มันเป็นชิ้นเล็กๆใช่เล็กๆแล้วก็ใส่น้ำใส่แป้งมันลงไป
ชิ้นแตกๆเล็กๆอ๋อ ส่วนผสมเข้าไป
ส่วนผสมเข้าไป
โอ
แล้วก็นวดให้มันแบบว่าละเอียดนิดนึง
้ ที่ผมเคยไปกินหมูกระทะเกาหลีหมูย่างอะไรที่เขาเอามาเป็นแท่งสี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมเราอัดแท่งแบบนั้นไหม
คือมันมีหลายถ้าเป็นลูกเต๋าก็มีลูกเต๋าที่มันสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะแล้วก็หรือจะเป็นเหมือนเฟืองอ่ะยาวๆแล้วมีรูตรงกลาง
ลูกกลมก็ได้ลูกเต๋า อย่างนั้นก็ได้ อืม ได้ได้
คือรูปไอ้แม่พิมพ์มันมีหลายแบบ
ได้โอเค
มันแล้วแต่ว่าลูกค้าจะแบบไหน
โอเคถ้าใครสนใจนะครับที่อยากจะได้ถ่านอัดแท่งเนาะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับเผื่อจะเป็นลูกค้าช่วยกัน <laughs> โอเคขอบคุณมากนะ
ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้ก็เดินทางมาไกลเดี๋ยวขอถามหน่อยทำไมถึงรู้จักอู่ปริชาติเพลาลอยหน่อยฮะ
อ๋อผมดูในคลิปครับ
ครับ
ในคลิปก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่รู้เรื่องช่วงล่างรถเลย
ครับ
อันนี้ว่าก็เลยดูคลิปก็พอจะรู้ว่าไอ้นั่นเรียกแหนบไอ้นี่ตรงเตงอะไรเงี้ยก็คือรู้มาเรื่อยๆครับเพราะว่าไปถามใครก็ไม่ได้รู้จริงอ่ะนะชาวบ้านเนาะโน่นน่องนี่มั่งอะไรเงี้ยเราก็จริงๆเราอยากได้มืออาชีพ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเราเสียเงินไปแล้ว
อืม ครับ
คือเราอยากจะให้มันคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไป
ครับ
เพราะว่าเงินมันหายากเข้าใจอยู่เนาะ
แล้ววันนี้มาที่อู่ได้อะไรบ้างครับ
เพราะวันนี้ก็เลยรู้จักว่าไอ้นี่เขาเรียกว่าไอ้แป้นสกี ก็คือเดี๋ยวต้องศึกษาไปเรื่อยเนาะเพราะอันเนี้ยมันยังไม่รู้
ครับผม ใช่ผมก็ให้คำแนะนำไปเยอะแล้วเกี่ยวกับเรื่องรถนะฮะเรื่องการใช้รถเราก็ต้องมี
ใช่
limit เพราะรถเราเป็นเพลาเดิมเนาะ
ครับผม
เราก็ต้องมี limit ในการใช้ด้วยนะฮะนี่ครับคันนี้ครับโอ้โหเดินทางมาไกลนะครับแล้วก็มาเซ็ตแหนบใหม่นะฮะจัดแหนบใหม่เปลี่ยนเต้าแหนบแบบมีสกีนะครับถอยเลยถอยเลยครับนี่ฮะแบบนี้เลยครับช่วงล่าง
ครับ
รถเขาก็ยังมีช่วงเด้งให้นะครับแหนบก็จัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะ เราก็แค่จัดใหม่ให้นะครับโอเคถ้ายังไงก็เดินทางปลอดภัยมีโอกาสเอาไว้เจอกันใหม่นะขอบคุณมาก
ครับ มีโอกาสเดี๋ยวเปลี่ยนเพลาลอยพี่
โอเคขอบคุณมากวันนี้ผมทำให้ถูกใจไหม
<laughs> ก็ถูกใจเนาะพี่นะ
ถูกใจกดไลค์ผมหน่อย
ครับผมเดี๋ยวไป แชร์ไอ้ไม่ใช่เดี๋ยวลองไป test ก่อนนะว่ามันมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมไหม
โอเค ได้
เดี๋ยวติดต่อหลัง
ครับ โอเคโอเคขอบคุณมากๆเลยวันนี้ยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากครับ
ไมค์ ครับผม ขอบคุณนะพี่นะครับเข้ากล่อง <laughs> ครับผม
จ้า <laughs> ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากขอบคุณมากจ้า นี่ฮะลูกค้าเราก็จะเดินทางกลับแล้วครับนะฮะพิกัดนครสวรรค์นะครับ เนี่ยครับ KB ถ่านอัดแท่งนะฮะ
ผมจะเอาเลย
นี่ถ้าใครสนใจอยากจะได้ถ่านอัดแท่งนะใครขายหมูย่งหมูย่างเกาหลีขายไส้กรอกย่างอะไรได้หมดเลยนะครับแคปเอาไว้นะฮะนี่ฮะ KB ถ่านอัดแท่ง KB ย่อมาจากอะไรอ่ะ
กระสาบชื่อผมเอง กระสาบ
กะสาบ
ครับผมกระสาบ
อ๋อเห็นว่ายังโสดด้วย
ก็โสด
แน่นอนนะเอาใครอยากจะเป็นผู้ร่วมธุรกิจนะครับนี่ฮะเจ้าของธุรกิจยังโสดนะฮะโอเคอ่ะเดี๋ยวให้ดูช่วงล่างอีกรอบหนึ่งครับนี่ฮะช่วงล่างก็จะประมาณนี้เวลารถลงมาสู่พื้นดินแล้วด้านหลังก็ยังเหลือช่วงเด้งนิดหน่อยนะครับทำให้รถเบาก็ยังขับพอนิ่มได้นะครับ แหนบจะอยู่ประมาณทรงนี้ฮะ ด้านหน้าก็เหลือช่วงเด้งนิดหน่อยให้ดูครับ คือเราเหลือไว้ให้สำหรับรถที่ยังมีช่วงเด้งนิดหน่อยก็ได้นะฮะก็ดีนะครับเพราะว่าช่วงเด้งเนี่ยทำให้รถเบาขับนิ่มได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่านิ่มจ๋านะครับเพราะว่าเวลาที่ตกหลุมแล้วเนี่ยมีช่วงเด้งได้ประมาณ1นิ้วเนี่ยเขาก็จะนิ่มอยู่แค่ประมาณนี้พอลงมาสู่แหนบกระดานชุดล่างแล้วมันก็จะแข็งแล้วครับนะฮะแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีช่วงเด้งนะครับนี่ฮะโอเคให้เพื่อนๆดู เหล็กรัดแหนบอยู่ด้านหน้าครับเปลี่ยนฐานต้นแหนบใหม่ โอ้โหสวยงามพระราม8สุดยอด โอเคอ่ะเดินทางปลอดภัยครับขออีกรอบหนึ่งจ้าโชคดีโชคดี
ครับผม ใครสนใจแฟนยังโสด
เรียบร้อย ยังโสดอยู่ใช่ใช่
สมัครแฟนแม่บ้าน
ได้ครับเอาใครยังไม่มีแฟนนะฮะ ก็ดูไว้นะครับนะฮะเบอร์โทรมีครับสะกิดเขาได้นะครับ <laughs> โอเคสุดยอดนะครับ เป็น FC มาจากนครสวรรค์นะครับโอ้โหสุดจริงๆคันนี้ มาจากนครสวรรค์เลยให้ดู รีโว่ครับรีโว่ KB นะครับคุณกระสาบนะฮะ จัดไป สำหรับรถรีโว่1คันครับขอบคุณหลายๆ